เพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราก็โล่งไปอีกเปาะหนึ่งก็คือไม่ต้องกลัวฝนตก เราเกี่ยวข้าวขึ้นลานละ ก็ ต้องแต่งสายไฟใหม่ สายไฟที่รั้วนะครับ เป็นรั้วเลี้ยงวัวนะครับ เป็นอย่างนั้น วันนี้ขึ้นหัวข้อไอ้ คำสาบานกำลังทำงานนะ ผมว่าอีกสัก เดือนนี้แหละ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ใครบางคนจะมีความวุ่นวายอยู่นะ คือจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเรามีพ่อแม่ดีเราก็ดีนะ แต่ถ้าพ่อแม่เราไม่ดีเราก็จะซวยมา เราก็จะซวยมา จริง เรามีพ่อแม่ดี ก็จะสั่งสอนลูกไปในทางที่ดี ถ้าเรามีพ่อแม่ไม่ดี พ่อแม่ก็จะพาเราไปในทิศทางที่มันไม่ดี นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น อาทิตย์เดือนนี้ทั้งเดือนนี้ เดือนนี้แหละจะเป็นเดือนที่ ใครบางคนก็จะวุ่นวายอยู่พอสมควร ก็รอดูเอาว่าแม่ดีหรือไม่ดี เขาได้แม่ดีหรือเขาได้แม่ไม่ดีหรือแม่ชั่ว ก็ต้องรอดูนะ <laughs> บอกแล้วไง ถ้าคือเอาจริงๆนะครับ ผมรู้จักไอ้สามชั้นก็นานตั้งแต่เขาอยู่กับลุงพลป้าแตน ไอ้ร้อยเอ็ดผมก็รู้จักเขา มานานนะ สู้รบปรบมือกันทำทุกอย่าง ทุกอย่างมัน ผมบอกได้เลยว่า ถ้าใครไปยุ่งกับไอ้ร้อยเอ็ดกับไอ้สามชั้นนะเป็นเรื่องเป็นผมผมยังไม่กล้ายุ่งกับเขาเลยเพราะอะไรรู้ไหม คือคนพวกนี้มันบ้าดีเดือดไง <laughs> คนพวกนี้เขามันทำถึงไง แล้วเขาอยู่ในประเทศไทยด้วยนะ เขาอยู่ในประเทศไทยด้วยแล้วเขา พร้อมที่จะลุยได้ทุกรูปแบบ เขาพร้อมที่จะลุยได้ทุกรูปแบบ ปั่นประสาท วันหนึ่งวันหนึ่งมันคือผมบอกกันว่าคนพวกนี้ มันทำถึงไง แล้วทีนี้อียานก็ไปท้าทายเขาไง อียานก็ไปท้าทายอยู่แย่ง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 อยู่เนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ คือยิ่งพูดอย่างนี้ ยิ่งทำให้คนอยู่ใน คนรอบข้างของเขาอ่ะ คนรอบข้างของอียานเดือดร้อนตอนนี้มีคนอยากจะอยู่กับอียานไหมไม่มี คุณลองคิดดูสิว่ามีแม่ดีหรือมีแม่เลว ลองพิจารณาดู คนเรานะครับ คนเราเนี่ยถ้ารักกันจริงมันต้องพาไป ในส่วนที่มันดี ต้องพาไปในจุดที่มันไม่เหลวแหลก ต้องพาไปในจุดที่มันเจริญรุ่งเรือง เจริญสติปัญญา ไม่ใช่ว่าพากันดึงกันลงเหว ไม่ใช่ว่าพาดึงกันลงเหว มันไม่ใช่แบบนั้น มันต้องพากันโอ้ไปในที่ที่มันดีที่ที่มันสวยงามที่ที่มันเจริญ ไม่ใช่แบบว่า คือไปคบค้าสมาคมกับวิญญาณ คือมันดึงไปแต่เหวอ่ะดึงไปแต่ง่ามดากง่ามตูดน่ะ อันนั้นมันดีหรือยังล่ะ มันเหมือนคนพวกนี้มันหนีไม่พ้นง่ามขา วนอยู่นั่นแหละน้ำแตกน้ำแตนอยู่นั่น <laughs> และทีนี้เสือกไปท้าทายนะแล้วทีนี้เสือกไปท้าทายไอ้สามชั้นกับไอ้ร้อยเอ็ดนะ เป็นเรื่องนะผมจะบอกให้มันเอาทุกเม็ดจริงๆ มันเอาทุกเม็ดจริงๆนะ แล้วถ้าเกิดว่าพวกมันทำจริงๆมันไม่ขี้คุยล่ะ แต่ผมก็เห็นมันก็หลายผลงานนี่ลือลั่นสนั่นป่าอยู่นะ มันทำประสบความสำเร็จมาแล้วนะ อย่างน้อยๆครับอย่างน้อยๆสิ่งที่พวกมันทำก็คือประสาทแดกครับ ประสาท เอาอีหลีเด้ ไปยุ่งกับพวกนี้ก็ปวดหัวจริงๆนะคือมันเล่นไม่เลิกนะ วันนี้สมมติว่าวันนี้กูเพียงพล้ำพรุ่งนี้กูเอาใหม่ มันต้องมีสักวันที่เขา มันต้องมีสักวันที่เขาชนะเขาไม่ยอมไง แล้วมันได้อะไรไหมล่ะ มันได้อะไรไหมถ้าเป็นผมนะผมยอม ถ้าเป็นผมกูยอมแพ้เลย สองคนนี้ยอม <laughs> กูไม่สู้ <laughs> คือมันเล่นไม่เลิกไง วันนี้กูเพียงพล้ำพรุ่งนี้กูเอาใหม่ มันปวดประสาท ยอมได้ก็ยอม ถ้าไปเก่งแล้วเซเว่น คืออย่าลืมนะเขามันจอมคอนเทนต์นะมันจอมคอนเทนต์ไม่รู้คอนเทนต์จริงไม่จริงไม่รู้ นั่นแหละแต่สิ่งที่เราไปยุ่งคือมันปวดประสาท มันปวดประสาท <laughs> แล้วถ้าเล่นไปเล่นมาเพียงพล้ำปุ๊บเห็นไหมเสียเงินกี่แสนล่ะ เสียเงินกี่แสนเสียเวลาล่ะ อียานเสียไหมไม่จ้ะอียานไม่ได้เสียสักกระแดง อียานไม่ได้เสียสักกระแดงเดียวนะ มันไม่ได้ยอมเสียสักกระแดงเดียวนะมันนั่งหนีบแต่อยู่ในโซฟามันไม่ทำหาอะไรเลยนะ ยุอย่างเดียว ยุส่งเอาเลยเอาเลยเอาเลยสิแต่คนรอบข้างมันเดือดร้อนไง ก็ช่างแม่งมันดิอียันมันไม่สนใจนะมันคิดแต่อย่างนั้นแล้วแต่ เหมือนกันกับไอ้นักกฎหมายสีสูงเอาเลยเอาเลยเอาเลยสิก็มึงไม่ได้เดือดร้อนไง มันก็อ้างตัวอ้างตนว่ามึงเป็นพลเมืองดีพลเมืองอยู่เนี่ย อียานก็ถ้าเกิดว่ามีใครบางคนที่มีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าทำดีที่สุดแล้วแม่ทำดีที่สุดแล้วนะ เราจะกอดคอไปด้วยกัน แล้วมันก็หากินต่อแล้วมันก็ทำ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้เดือดร้อนหาเหวเปอร์เซ็นต์ของเงาอีหลีดี คือถ้ามันไปต่อไม่ได้มันจะร้องไห้นี่ร้องไห้ก็แบบทำดีที่สุดแล้ว มันเคยทำหลายครั้งหลายรอบแล้วมันเอาน้ำตาไปฆ่าคน เห็นไหมน้ำตาฆ่าโหนะเห็นไหม แล้วมันก็บอกเองว่าเฮ้ยแผนนี้ได้การ เรื่องเนี้ยกูใช้ได้ มันใช้ได้ผลไง สวัสดีคุณกี้ครับผมไปทุก ใน จริงๆจริง ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ มันเป็นวัฏจักร มัน ได้มาง่าย มันก็จะไปง่าย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับไปอยู่ในสภาวะเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลับไปอยู่ใน คืออะไรรู้ไหมคือไม่เหลืออะไร คือไม่เหลืออะไร แล้ว คนพวกนี้ก็ทำไม่ได้หรอกครับ คนพวกนี้ก็ทำไม่ได้หรอกที่จะ เขาเรียกอะไรของที่ได้มาง่ายๆน่ะบางครั้งบางทีเราต้องมองดูเฮ้ยมันอยู่ดีๆก็ได้ของนั่นของนี้มาเราต้องรู้จักทำบุญบ้าง ต้องรู้จักทำบุญ เข้าวัดเข้าวา เข้าวัดเข้าวาเป็นปกติธุระบ้าง อย่าไปนับถือปอบเป็นสรณะ อย่าไปนับถือผีดิ อียาน่ะมันเลี้ยงผีได้นั่นน่ะจริงอีกนิดเดียวนะ ผมบอกได้ดังอีกนิดเดียวมันเป็นผีไปแล้วนะ นั่นน่ะคือครึ่งผีครึ่งคนนะวันดีมันก็ <laughs> พูดมีสาระแต่วันดีขึ้น เดี๋ยวมันก็เป็นผีเดี๋ยวมันก็เป็นคนนะมันครึ่งผีครึ่งคนนะ มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะอีนั่นน่ะ วันดีคืนดีก็ลุกเต้น <laughs> อันนั้นมันผีบ้าชัดๆนะ คุณลองคิดดูดิ วันดีคืนดีก็ร้องเพลงจะเป็น ลองคิดดูดิ ใครไปนับถือมันโอ้ยบอกตรงๆนะครับผีบ้าชัดๆนั่นน่ะอีห่านั่นน่ะบ้าบ่พอปัวสำเร็จน่ะบ้าไม่พอรักษานั่นน่ะ <coughs> นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น คือลองคิดดูนะ ลองไปดูสิ ลองไปดู ลุงป้านู่นนะ เขาทำบุญนะเขาทำบุญเขาไปทำโรงทานเขามีความสุขนะ เขากินข้าวด้วยกันโอ้ย กินข้าวหอมผ้ากินปลาหอมถ้วยเห็นบ่ล่ะเขากินข้าวด้วยกันสนุกสนานเฮฮา